นั่นแหละแต่นี่มันมีแรงดันไงมี pressure นี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า คือยังไม่ถึงหนึ่งบาร์บางรุ่นใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วแต่ทฤษฎีที่วิศวกรกำหนดคือถ้ามีแรงดันน่ะหนึ่งบาร์เท่ากับ สิบสี่จุดเจ็ด พี เอส ไอ นะครับอันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งบาร์ ศูนย์จุดเก้า นะถ้ามีแรงดันมากกว่านี้มันก็จะเผยออกสปริงจะเผยออกส่งมาเป็นที่นี้ นะลักษณะอย่างนี้คือขี่ความร้อนมาแล้วมันมีนั่นน่ะดูลองบีบดูนี่ก็ได้บีบดูท่อเนี่ยมันจะแข็ง แข็งแสดงมันมี pressure ไง อ่า ตอนนี้มันยังไม่ออกมาถ้าถ้าวัดลักษณะนี้ถ้าเป็นต้องถอดนี่ออกแล้วก็วัด ไอ้ใช้ขวดน้ำวัด ลักษณะที่ฝาสูบไม่ดีแล้วนะครับขี่ความร้อนมา โอเคครับแจ๊สนะครับที่ขี่แล้วความร้อนขึ้นนะตัวนี้ใช้ได้แต่ไม่ดีแล้วเพราะว่ามันเกิดฟองอากาศในหม้อน้ำนะครับ เนื่องจากมันร้อนแล้วมันไปทำลายประเก็นไงประเก็นระหว่างฝาสูบมันก็มี อากาศเล็ดลอดตามประเก็นที่ปิดไม่สนิทแล้วที่ไหม้แล้วออกมาที่ ช่องของน้ำก็โผล่มาที่ หม้อน้ำลักษณะอย่างนี้นะครับใช้ได้ต้องคอยเติมน้ำมันเติมน้ำเติมอะไร ถ้าโชคดีก็ใช้ใช้ไปมันผสานกันเองอะไรเขม่ามาอุดอะไรเงี้ย ก็มีมีหลายคันก็กลับมาใช้ได้อย่างเดิมนะขับขับไปแล้วก็ดีขึ้นมี แต่ สำหรับคนโชคดีถ้าเกิด โชคไม่ดีก็คือไม่หายแต่ก็ต้องแก้ไขมัน โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความรู้เรื่องซ่อมเครื่องยนต์เรื่องอะไรนะที่อู่ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ นะครับสอนให้ฟรีนะครับสำหรับผู้ที่ใฝ่รู้นะครับ เราจะถ่ายทอดวิชาให้ทั้งหมดนะครับไม่มีกักไม่มีปิดนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งซอฟต์แวร์ ครับใครสนใจก็มาได้นะครับสำหรับคนที่สนใจใจรักจริงๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อน